เออเนี่ยเขาถามจริงๆอันนี้ไม่เล่นนะไม่ได้ติดเลยนะถ้าสมมติแบบเขาขอมีผัวเพิ่มเงี้ยเธอจะว่าไงอะ
กล้ามาเอามาดิ
เออก็เดี๋ยวหามาเลยแต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะไม่ได้นอกใจ
หามาเถอะทำคิดงี้ได้ก็ไปอยู่กับมันไม่ต้องมาอยู่กูหรอกจริง
เธอรับปากแล้วนะเธอรับปากแล้วนะ
เออ มาพามาไป
รับปากแล้วนะ
มึงจะชวนทะเลาะทำไม
ฮัลโหลแบงค์
กูลมดีๆก็ทำให้กูลมเสียมึงอ่ะ
เฮ้ยแกล้งเล่น เออพอแล้วเขาถ่ายคลิปแกล้งเฉย
ไม่ชอบไม่ต้องเอาลง
ก็ไม่ลง
เล่นอะไรดูลงกูด้วย
พอ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel New Day นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับวันใหม่อีกแล้วนะคะทุกคนจากที่ว่าช่อง New Day นะคะห่างหายคลิปแกล้งไปนานมากนะคะจนบางคนคือลืมไปแล้วว่าเฮ้ยมันยังมีช่อง New Day อยู่ใน Channel YouTube อีกหรออะไรประมาณนี้นะคะก็คือเนื่องด้วยว่าก่อนหน้านี้นะคะยุ่งวุ่นวายมากเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์นู่นนี่นั่นอะช่างมันเรื่องอะไรที่มันผ่านไปก็ปล่อยมันช่างมันนะคะแล้วก็วันใหม่จะมาประกาศนะคะคือวันใหม่นะคะจะกลับมาทำคลิปแกล้งแบบว่า full option มากๆนะคะเพื่อที่ว่าเยียวยาความคิดถึงของทุกคนนะคะเพราะว่าทุกคนนะคือแบบขอมาเยอะมากเลยว่าเมื่อไหร่จะกลับมาทำคลิปแกล้งสักทีอยากเห็นพี่ใหม่แกล้งพี่เต้ยแล้วแล้วก็ทีมแม่บ้านของช่องเรานะคะบอกเลยว่าเยอะมากนะคะคือกำลังใจวันใหม่คือแบบกลับมาเต็มเปี่ยมแบบกลับมาล้นหลามมาทุกคนวันนี้นะคะวันใหม่ก็เลยมีแผนนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะโดยการที่วันนี้นะคะวันใหม่จะขอพี่เต้ยมีผัวอีกหนึ่งคนทุกคน หนึ่งคนเหรอไม่พอจะขอมีผัวอีกหลายๆคนอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่าเรานะคะเคยเห็นแต่คอนเทนต์ที่มีแต่ผู้ชายขอมีเมียเพิ่มอะไรอย่างงี้นะคะแล้วถ้ากลับกันถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยขอมีผัวเพิ่มแฟนเราจะว่ายังไงนะคะทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้มีหัวร้อนแน่นอนนะคะทุกคนเพราะวันใหม่เป็นคนที่รักนวลสงวนตัวรักแฟนคนเดียวแบบว่าเป็นแบบกระนุงกระหนิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้จะมาใจแตกนะคะทุกคนอะยังไงนะคะก็ฝากปรบมือ และเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทุกคนเพราะคลิปแกล้งจะกลับมาแบบ full option แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เสียงพี่เต้ยกำลังอาบน้ำอยู่นะคะไปแอบตั้งกล้องอะไรดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้วันใหม่ตั้งกล้องที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แอบไปอีกกล่องตัวหนึ่งในกล่องเนี่ยรีบไปเปิดดูก่อน ไปก่อน ทำไมอาบน้ำนานจัง
ขี้
iPad อยู่ไหน
อ้าวเธอรู้ไหม
iPad อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ คนที่จะเป็น
แล้ววันนี้เธอจะไปไหนปะเนี่ย
ไม่ไปแล้ว
บ้านช่องอะช่วยกันเก็บบ้างเหอะเก็บคนเดียวก็ไม่ไหวเด้อ
ทำไมอ่ะ อ้าวทำไม ก็เก็บคน
ดูเสื้อผ้าดีล่ะ
เอ้าเขาก็ทำงานอย่างอื่นเขาบ้าง
ทำงานเหรอเธอออกไปเล่นจนไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย
เอาเวลาเล่นก็มีเล่นอยู่หรอกเหรอ
เอออยากเถียงก็เถียงไปเลย
เนี่ย
เถียงเก่งก็เถียงไปเลย
เถียงอะไรวะ
ก็บอกว่าเสื้อผ้าช่วยกันเก็บช่วยกันซักบ้างให้หนูรับผิดชอบคนเดียวก็ไม่ไหว
จ้า
ทำตัวอย่างนี้
เธอจะบ่นก็เอาอะไรเนี่ย
ก็บ่นดีมีผัวคนเดียวก็ต้องบ่นดิผัวไม่ช่วยทำอะไรเลยอะรู้อยากให้มีผัวเพิ่ม
หาได้ก็เอาดิ
พูดเองนะ
เออ
พูดเองนะ
ทำไมจะหาผัวเพิ่มอ่ะ
ก็อยากได้อยู่นะถ้าผัวคนนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นยังไงพูดมา
ก็ไม่ช่วยอะไรเลยไงไม่ช่วยเก็บไม่ช่วยเช็ดไม่ช่วยทำอะไรเลยนอกจากทำรกอะเก่งจังเลยอะทำรกอะเก่งเก่งแล้วก็เก่งจังเลยออกไปเที่ยวตะลงตะล่อนเนี่ย
ตะลุงตะล่อนอะไร
ไม่เอาทำตัวน่าเบื่อขึ้นทุกวันบางทีหนูก็เหนื่อยนะเว้ย
พูด เอาเธอจะมาจริงจังอะไรล่ะแค่ไปเตะบอล
มันไม่ได้แค่ไปเตะบอลไงเธอมันไปหลายรอบไง
เอาเตะเขาก็ต้องเตะบ่อยๆเตะนานๆเตะมันก็เหนื่อยดิ
อ๋อนี่คือเหตุผลที่ว่าไปเตะบอล
ใช่ ลดความอ้วน
เฮ้ยไม่จริงอ่ะเธอจะเล่นเอาสนุกเฉยๆเธอไม่คิดถึงเขาเลยไม่คิดถึงบ้านไม่คิดถึงงานที่ต้องรับผิดชอบเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยววันที่30นี้ก็มีแข่งอีกแข่งบอล
แข่งชนะว่างี้แข่งเก่งว่างั้น
ก็ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่าก็จะต้องแข่ง
แข่งเพื่ออะไรอะถามหน่อย
แข่งเอาเงินรางวัล
อ๋อแข่งมากี่แมตช์และชนะไหม
ยังไม่ได้แข่งสักแมตช์เลย
อะแล้วที่ไปนั่นคืออะไร
ไปซ้อม
ไม่แล้วที่ไปวันที่เขาแข่งแล้วบอกยังไม่ได้แข่งสักแมตช์
ก็ไปแข่ง แข่งแล้ว2แมตช์
มึนกวนตีนมึนเหนื่อยจริงนะเนี่ยพี่เต้ย
อ้าวจะพูดทำไม
บางทีหนูก็เคยคิดนะว่าหนูแบบอยากมีผัวเพิ่มอยากมีแฟนเพิ่มมาช่วยแบ่งเบาภาระบ้างอะ
ยูหาได้เอาเลย
ถ้ามันหาได้จริงๆอะเธอคงไม่ต่อยเขาหรอก
อะไรไม่ต่อยอะไร
หมายถึงว่าถ้าหนูหาได้จริงๆถ้าหนูเอาเข้าบ้านจริงๆอะเดี๋ยวเธอก็ต่อยเขาอีก
ถ้าเธอมีได้เขาก็มีได้อะดิ
ไม่เกี่ยวกันเธอทำตัวให้เขาเหนื่อยเขาอะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเขาแค่ทำกับข้าวไม่เป็น
เขาก็หาคนมาทำกับข้าวให้
ซื้อกินไม่ได้เลย
ไม่ได้เปลืองตังค์ซีเรียสอะไรวะฮะ
เธอมึนขึ้นทุกวันแล้วนะบางทีเขาก็คิดจริงๆนะเว้ยเอาจริงเลยอะถ้าสมมตินะเขาถามเธอหน่อยว่าถ้าสมมตินะเขามีผัวเพิ่มอย่างเงี้ยเธอจะให้เขาไหม ทำไมแล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าหาได้คือมีไปเลยอะ
พี่เล่นไง
ไม่เล่นเอาจริงๆถ้าสมมติแบบว่าเขาอยากมีผัวเพิ่มอย่างเงี้ยเอามาแบ่งเบาภาระอย่างเงี้ยเธอว่าไงอะ
จะเอาไปเพื่ออะไรถามนั่งมีปัญญาเลี้ยงเหรอ
ก็บอกว่าแบ่งเบาภาระไง
แบ่งเบายังไงมึงทำไมไม่เอาผู้หญิงให้พี่มีผู้หญิงมันจะได้มีแบ่งเบาภาระ
โอ้โห
ผู้ชายมันไม่ทำหรอกมันก็เบื่อพี่นี่แหละ
อย่างน้อยมันก็แบบว่าอยู่บ้านให้แบบว่าปฏิบัติอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเธอจะออกไปเตะที่ไหนเธอก็ไปอย่างเงี้ย
ถ้ามึงคิดอย่างนี้ได้แสดงว่าไม่รักกู
จำได้ไหมว่าเราเคยรัก กันแค่ไหน
อย่าถามเรื่องหาเรื่องความรักเลยเอาทุกวันนี้ให้รอดก่อน
ทำอะไรผิดอ่ะถามไหมทำอะไรผิด
ก็เธอไม่ช่วยเก็บบ้านนะเธอให้เขาทำอยู่คนเดียว
ก็บอกให้เก็บบอกให้เก็บก็เก็บแล้ว
แล้วเมื่อวานเขาบอกให้เธอเก็บเธอทำอะไรเธอเก็บอยู่นิดนึงแล้วเธอก็ไปนอนต่อแล้วทีนี้เขาถามว่าช่วยเราเหรอแล้วจะให้พี่ช่วยเก็บอะไร
จะเอาไปทำอะไรขวด แค่นี้ก็เลี้ยงให้รอดอ่ะ
เธออะหาเงินเก่งโอเคอันเนี้ยยอมรับแต่ว่าความใส่ใจหรือความปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงเธอ
คือ
เนี่ยเขาถามจริงๆอันนี้ไม่เล่นนะไม่ได้ติดเล่นนะถ้าสมมติแบบเขาขอมีผัวเพิ่มเงี้ยเธอจะว่าไงอะ
มีไปทำอะไร <laughs> จะเอาจริงเหรอกล้าเหรอเธอ
เขาหน้าเขาจริงจังไหม
ไม่รู้กล้าเหรอถามจริง
เขาพูดอันนี้เขาพูดจริงๆอันนี้คือจากใจเลยอะ
อ่ะก็กล้าเหรอ
บางทีแบบมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยไงเธอ
เอามาให้เจอหน้าดิ
ถ้า
กล้าปะ
กล้าแต่ว่าถ้าเอามาแล้วเธอไปต่อยเขาเงี้ยก็ไม่เอา
ไม่ต่อยเอามาพูดดีๆดิเอามาพูดดีๆเอาดิกล้าปะกล้าขอกล้าให้อ่ะ
กล้า
แสดงว่ามึงมีแหละ
ไม่ได้มีตอนนี้ยังไม่ได้มี
มี ไม่มีมึงไม่กล้าพูดเงี้ยหรอกมึงอย่ายิ้ม
ไม่ได้มี
อย่าทะลึ่ง
ก็ไม่ได้มี
เริ่มไม่ชอบละ
อ้าวก็ถามเรื่องจริงเนี่ยว่าอยากขอมีผัวเพิ่มเงี้ยเธอให้ไหมเธอก็บอกว่าถ้ามีก็ได้ถ้ามีก็ให้
ผัวใครใครมันจะให้เพิ่มขนาดขอมีเมียมันยังไม่ให้เลย
อันนั้นเธอขอเล่นๆไงนี่เขาขอจริงๆเอาเมียเอามาเพิ่มทำไมทั้งที่ว่าเขาทำให้เธอทุกอย่าง
ขอจริง ก็มาช่วยทำบ้านไง
เขาทำให้เธอทุกอย่างแต่เธอไม่ช่วยเขาทำไง
เราทำทุกอย่างเราจะบ่นทำไม เอาเลยไม่บอกให้ช่วยล่ะ
บอกแล้วปะ
เธอจะมันเลอะเทอะว่ะ
ก็ไม่ควรพูดเองว่าถ้ากล้ามาก็เดี๋ยว
ก็กล้ามาก็เอามาดี
ก็เดี๋ยวหามาเลยแต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะไม่ได้นอกใจ
หามาเถอะทำคิดงี้ได้ก็ไปอยู่กับมันไม่ต้องมาอยู่กูหรอกจริงๆอะไรชีวิตคู่ยังมี3-4 คนบ้าไง
อ้าวแล้วที่เมื่อก่อนเธอขอเขาล่ะ ฮะ
อย่าทะลึ่งมันใหม่เพื่ออะไรจะชวนทะเลาะทำไม
ก็หนูอยากเห็นไงว่าผู้ชายที่ขอมีเมียสองคนนู่นนี่ไงเวลาตัวเองโดนกลับมันจะเป็นยังไงบ้างอะ
ก็จะขอเล่นๆก็ได้
อันนี้ไม่ได้ขอเล่นอันนี้ขอจริง
ขอจริงก็ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ก็พี่ขอจริงหนูให้ปะล่ะหนูก็ไม่ให้เธอจะบ้าบออะไรใครใช้ชีวิตมีผัวโอ้โหมีผัว2 คน
เธอไม่บางทีเธอเห็นแก่ตัวงานการก็ไม่ช่วยทำเอารองเท้ามาจะไปใส่ทำไมออกมาเธอไม่ช่วยดูแลเขาอะเธอให้เขาดูแลแต่บ้านแล้วเธอไม่ดูแลเขาแล้วพอเขาเราขอมีผัวเพิ่มเธอก็ไม่ให้
มันคือหน้าที่ที่เธอต้องทำแต่เขาก็ทำอย่างอื่นไง
และหน้าที่สมัยนี้คือผู้ชายไม่ต้องทำงานบ้านไม่ต้องแบบว่าเก็บกวาดบ้านเลยอย่างนี้เลย
ทำได้แต่ก็บอกดี
ถ้านายกลัวเมียในออกจากแก๊งเราไปเลย
ก็บอกอยู่ทุกวันเมื่อวานก็บอกอยู่เนี่ยนะเห็นไหมเห็นกล่องเกิ่งอันนั้นไหม
ก็สั่งเองทั้งนั้นทำไมไม่เก็บล่ะ
เข้าใจขนาดของเธอน่ะเห็นไหมกล่องอาดิดาสเนี่ยเขายังเก็บไว้เธอเลยเนี่ยของเขาก็ช่วยเก็บบ้างไม่ได้หรอ
เออช่วยเก็บไป
ไม่ต้องช่วยเก็บอะขอมีผัวเพิ่มแค่นั้นนะจบจริงๆอันนี้ขอจริงๆคือแบบว่าขอมีผัวเพิ่มเลยอีกคนนึงเลย
เอ้า มึงก็เอามามึงก็เอามาแค่นั้นจบไปมึงไปพามาไป
น่ะเธอรับปากแล้วนะเธอรับปากแล้วนะ
เออ มึงไปพามาไป
รับปากแล้วนะ
มึงจะชวนทะเลาะทำไม
ฮัลโหลแบงค์
อันนี้ดิมาคุยใกล้
เมื่อกี้พี่เคลียร์กับพี่เต้ยแล้ว
มันใหม่
หนูพูดจริงๆเมื่อกี้พี่เคลียร์กับพี่เต้ยแล้วพรุ่งนี้เข้ามาได้เลย
มึงเอามาคุยใกล้กูเลยเปิดลำโพงกูได้ยินดิ มึงมาคุยใกล้ๆนี่มันใหม่
เนี่ยพี่เต้ยขอคุยด้วยเนี่ย
เร็วๆวันนี้ดิ
อ่ะ คุยไป
ไหนแบงค์มึงอะ
คุยไปสิ
ไหนแบงค์คุยเนี่ย
เนี่ยเอาหายไปไหนวะ
มึงจะตลกว่ามันใหม่เป็นคุย
ก็นี่ไง
ไหน
ไหนวะหายไปไหนแล้วเบอร์แบงค์อะอ้าวไม่มี
มึงตลกเนี่ย
ไม่มี
ใช่เรื่องไหมเนี่ยมึงมาชวนกูทะเลาะเพื่ออะไรมันใหม่กูถามจริง
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
อะไรของมึง
ถ่ายคลิปแกล้ง
แกล้งอะไร
ถ่ายคลิปแกล้ง
แกล้ง
กูบอกว่าถ่ายคลิปแกล้งนู่นน่ะ
กูไม่ตลกวันใหม่
วันนี้นะคะ วันใหม่ขอแนะนำอะไรดีๆนะคะ ที่ไม่เคยโกงใครนะคะจาก @WDG1 นะคะ เล่นง่ายมากได้เงินจริงนะคะ มีเกมให้เลือกมากมาย ที่สำคัญคือแจ็คพอตแตกง่ายมาก โบนัสก็ดีนะคะสำหรับคนที่สมัครสมาชิกวันนี้นะคะ หมุนวงล้อพารวยฟรีลุ้นรับโบนัสมูลค่ากว่า 10,000 บาท สอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ที่นี่การันตีเรื่องการเงินไม่มีโกงแน่นอนสำหรับใครที่อยากสมัครก็แอดไลน์ไปเลยที่ @WDG1 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
มึงจะเอาจริงหรือจะเอาเล่น
เล่นเธออย่าลงค้างที่ถ่ายคลิปแกล้งอยู่
กูลมดีๆก็ทำให้กูลมเสียมึงอ่ะ
เฮ้ยแกล้งเล่น พี่เต้ย
มึงเอาเนี่ยถ้ามึงดูแลได้มึงเอามาเลยมึงไม่ต้องมาขอกูหรอก
ถ่ายคลิปแกล้ง
หาย ลำไหลรำคาญ ถ้ามีปัญญามามึงเอามาเลยมึงไม่ต้องมา
กดจริงปะเนี่ย เฮ้ยถ่ายคลิปแกล้ง
กูรำคาญมันไหนกูเบื่อกูเหนื่อยเนี่ย
เฮ้ยกดจริงปะเนี่ย
ดูหน้ากูดิ
เฮ้ยถ่ายคลิปแกล้งเฉย
กูบอกแล้วกูไม่เอาอย่างเงี้ยขนาดกูขอมึงยังไม่ชอบเลยมึงยังด่ากูเลยมันใหม่พอ ไม่ต้องทาย
ไม่ได้หนูถ่ายคลิปแกล้งเฉยๆอ่ะ
ทำไม มึงอยากได้นักเหรอ ไอเรื่องที่ดีๆสรรหาเข้ามามึงคิดว่ามึงจะเลี้ยงเขารอดเหรอกูถามจริง
พอแล้วเขาถ่ายคลิปแกล้งเฉย
ไม่ชอบไม่ต้องเอาลง
ก็ไม่ลง
เล่นอะไรดูลงกูด้วย
พอไม่ถ่ายละ
มึงก็รู้อยู่ว่ากูไม่ชอบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนกูตลบหลังกลับเป็นไงล่ะโดนกูตลบหลังกลับ
ไม่ถ่ายละ
<laughs> อยากให้กูโกรธปะอยากให้กูโกรธใช่ไหม ชอบอ่ะกูโกรธอ่ะ
แกล้งเหรอ
เออกูแกล้งมึง
เจ็บ เจ็บ
โอ๊ยโอ๊ยมึงฝั่งอันนี้มาเจเป็นไงก็กูอยากให้มึงโกรธไม่ใช่เหรอกูโกรธให้แล้วไง ว้ากลัวกลัว กลัว กลัวเปล่าถามจริงเอาตอนหน้ากล้องเนี่ยกลัวเปล่า
ไม่กลัว
เธอไม่กลัวหน้าแย่หน้าเสียไม่
ก็ปกติถ่ายคลิปแกล้งเลยจัน
อะไร เธอจะอะไร
มันจะไม่โกรธนะเขายังไม่เคยโกรธเธอเลยว่าเธอถ่ายคลิปแกล้งเธอมาโกรธเขาจริงอ่ะคลิปใครเนี่ย
ไม่อยากให้เขาโกรธเขาแบ่งโกรธจริงๆก็กลัวเป็นไงทุกคนคือเพราะว่าบรรยากาศกลัว
ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
กลัว กลัวเธอกลัวเขา
ไม่ได้กลัว
กลัวกลัวอ่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นหน้าวันใหม่ไหมหน้าเสียนะอะไรเลย
ไม่ใช่ก ไม่ปกติทุกครั้งที่เวลาเราบอกว่าถ่ายคลิปแกล้งอย่างเงี้ยเราเคยคุยกันแล้วว่าเราจะไม่โกรธกันแล้วเราจะโกรธกันทำไมอ่ะ
อ่ะ ก็แค่เขาโกรธกลับก็ทำตามเธอแล้วเนี่ยเขาทำตามใจเธอเลยนะเนี่ยก็อยากให้เขาโกรธไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อยากเอามาแบบนี้
ปิดคลิปเลย
คลิปใครเนี่ย
เอาคลิปเธออ่ะเขาโกรธนะเธออย่าเอามาเลยเขาขอร้องเถอะเขารักเธอ
โตเลยว่า
อย่างนี้เหรอ
คลิปให้เลยพอเลิกแล้วไม่ได้แล้วโอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ปิดเลย
subscribe คลิปนี้แล้วก็channel Newday ของเราด้วยนะคะทุกคน
คนหน้าแตกคนหน้าเสีย
นี่ จะไปแกล้งเขาอะโดนตลบหลังกลับอะทุกคน
เอ้า
แล้วเธอรู้เหรอว่าเขาถ่ายคลิป
ไม่รู้
แล้วเธอ
ก็เธอก็เขารู้ตอนที่เธอบอกว่าเธอถ่ายคลิปไงเขาก็เลยแบบไม่หยุด
งี้หาผู้ชายมากินเนี่ยก็ดี
ไปแล้วไปหาเมียน้อยก่อน
ไปเลยตุ๊กตาบายอะนะ
Everybody shake it, baby.